ก่ก็จะเป็นข้อรับตีที่คิดว่าน่าจะเท้าแผนงแท้เข้าในรอบสี่นำสุดท้ายได้คือในลร่องทางไลครับเอาแคระบ,บ,บมงคลเอาครับตอนนี้ถือว่าเฮียเซ็งชีแ้แรงเฮียแสงชี้มาครับแต่เฮียสาดมาตัวใครตัวมันเฮียสาดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับวันนี้ครับไม่รู้บวกก็ลบ สังเกตแบบนี้เลยได้เล็กอราทีปั้งกลางครับในน้ำเทียาสอนใสบ้านอน,อนอสุสอนใสครับบอลที่คำใสสอบประมาณา,าอยู่ในล่อนบงน้ำแดงฝั่งไทยแดงฝั่งคดีครับส่วนเรือดีอัครมงคลนาวาเรือดีจากวัดมงคลอิมิตตะบลบางเสาทองอำเภอหรือว่าอำเภอาบางเสาทองเกษตร,รการรบครับเรือดีจากสกษตรการครับไปลำเดียวครับไปภาคกลางครับหรือว่าเรืรอบอลที่บอล,คลนครับในน้ำครั เหลือพัดกำลงครับจะปเป็นจ้าภาพแข่งการแข่งนนวันที่ยี่สิบห้ายีิกพิจิกาครับเอาละครับทีของสำโรงหน้าวัดมงคลนิมิดคร,รับ,บ,บไปดูเลยครับแล้วก็ในวันนั้นจะมีการแข่งขันเรือไมมพออ้มา้มาอ่าเรือไห้ม้าพร้อมมาเลามาช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจแท้สองใสครับพ่อป้าเที่ยวมีแพลไม่ได้ใช่สองไทยเลยนะครับตอนนี้แผลทะลึ่งสายเรียบร้อยครับเป็นแอกสารก็เรียบร้อยดีครับตรงรอบดีครับ อยู่ในห้องไอซีโอ้โหอาจยัมบงคนเลยท่านาเ่นี้เราพอมบอกว่าสดใสซาบะผลทางแลวทางสดใสแล้วรหงอนส่วนของอัครมงคลกว่านะครับเดี๋ยวมอ้ยออกเทีเรียบร้อยครับนุ่มนเบื้องเต็มเลยขาใหญยขอ้อเท่ข้อมาอยู่ังเทนั้นยู่ัเ้ดังไอ้บมดเลยไอ้จี้จี้เบอกว่า

Hey!